และวันนี้นะคะก็จะเป็นครั้งแรกของพวกเราเลยที่จะมาดูพิมพ์เจดีย์กันค่ะ
และนี่คือประกาศนียบัตรที่พวกเรานำพระไปประกวดที่เดอะมอลล์บางแคมาค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถคลิกขวาไปดูที่ อี พี ที่ห้าได้เลยนะคะ
ก็มีพี่ๆหลายคนนะคะที่ทักมา อยากให้พวกเรานะคะนำพระที่ได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยมาทำการศึกษานะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะนำพระที่เราไปส่งเข้าประกวดนะคะ มาดูไปพร้อมกันกับทุกคนค่ะ และวันนี้นะคะเราก็ได้นำพระมาทั้งหมดสององค์นะคะ ซึ่งก็คือพระสมเด็จบางขุนพรหมหลวงปู่ลำภูพิมพ์เจดีย์แบบที่หนึ่งพิมพ์เจดีย์มีหูค่ะ
และองค์ที่สองนะคะก็คือ พระสมเด็จบางขุนพรหมหลวงปู่ลำภู พิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้ม ต้อเหนือไหล่ซ้ายและใต้ฐานล่างมีจุดค่ะ
เราก็จะมาเริ่มกันที่พิมพ์เจดีย์กันก่อนเลยค่ะ และองค์นี้นะคะ คือสมเด็จบางขุนพรหมหลวงปู่ลำภูปีศูนย์สองพิมพ์เจดีย์แบบที่หนึ่งพิมพ์เจดีย์มีหูค่ะ จุดสังเกตของพิมพ์เจดีย์นะคะ เราจะดูกันตรงฐานนะคะ ฐานเนี่ยก็จะเหมือนเป็นเจดีย์คว่ำอยู่ค่ะ พิมพ์นี้เราก็จะเห็นหูประบ่าทั้งสองข้างนะคะ และเราก็จะเห็นเป็นเส้นขอบเนื้อเกินบริเวณด้านบนค่ะ และบริเวณมุมด้านล่างซ้ายขององค์พระนะคะ เราก็จะเห็นเนื้อเกินเหมือนกันค่ะ สำหรับพิมพ์นี้เราก็จะเห็นรอยบังคับพิมพ์ทั้งสองฝั่งค่อนข้างชัดเจนนะคะ บางองค์นะคะ เราก็จะเห็นจุดไข่ปลาบริเวณฐานด้วยค่ะ สำหรับองค์ถัดมานะคะ เราก็จะมาดูพระสมเด็จพิมพ์เกศจรดซุ้ม ต้อเหนือไหล่ซ้ายและใต้ฐานล่างมีจุดค่ะ องค์นี้นะคะ ถ้าเราสังเกตที่ฐานนะคะ จะเห็นว่าฐานขั้นที่สามนะคะ จะงอขึ้นเล็กน้อยค่ะ และพิมพ์นี้ก็จะมีจุดอยู่ใต้ฐานล่างค่ะ จุดสังเกตหลักก็จะเป็นเนื้อเกินบริเวณเหนือไหล่ซ้ายนะคะ บริเวณขอบก็จะเห็นเป็นเส้นบังคับพิมพ์ค่อนข้างชัดเจนค่ะ และมีเส้นที่อยู่บริเวณใต้ฐานด้วยค่ะ เราก็ได้นำสององค์นี้มาวางเทียบกันให้ดูความแตกต่างนะคะ เราจะเห็นว่าสิ่งที่แตกต่างที่ค่อนข้างเด่นชัดก็คือบริเวณฐานค่ะ โดยพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เจดีย์นะคะ จะมีฐานที่ค่อนข้างต่างกันแล้วเห็นได้ชัดค่ะ เราก็จะใช้จุดนี้เป็นจุดสังเกตแรกในการแยกพิมพ์นะคะ ทุกคนมองออกไหมคะว่าองค์ไหนคือพิมพ์เจดีย์ คอมเมนต์มานะคะ
หลังจากที่เราได้รับรางวัลจากการประกวดพระแล้วนะคะ เราก็จะได้รับประกาศนียบัตรนะคะ หลังจากนั้นประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ
ทุกคนรู้ไหมคะว่าพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เส้นด้ายและพิมพ์เจดีย์นะคะ เป็นชื่อที่ฟังแล้วดูดีแล้วก็เป็นมงคลนะคะ สามพิมพ์นี้ก็เลยจะเป็นที่นิยมมากค่ะ เราก็ได้พาทุกคนนะคะไปดูพิมพ์ทั้งสามพิมพ์นี้ครบกันแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนสามารถจำแนกพิมพ์สามพิมพ์นี้ได้นะคะ แล้วก็ยังมีพระสมเด็จที่เป็นที่นิยมเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือพระสมเด็จหลังยันแดงค่ะ ซึ่งจำนวนการสร้างเนี่ยมีไม่มากเลยนะคะ แล้วใน อี พี หน้าเราจะพาทุกคนไปดูกับสมเด็จหลังยันแดงกันค่ะ